สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้อง นี่ครับผมเห็นในคลิปเขาเฮ็ดเฮ็ดอันนี้พี่น้องใน TikTok เขาบอกว่าเอากล้วยดิบ อันนี้เป็นกล้วยดิบเลยเด้อพี่น้องกล้วยเขียวๆแข็งๆเนาะพี่น้องเอามาฝานมาหั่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 นแล้วก็ให้มันได้จังซี่พี่น้องนี่ให้มันได้คือจังอันเฟรนช์ฟรายอะพี่น้อง แล้วก็ไปชุบแป้งชุบแป้งทอดกรอบ แล้วก็ไปทอดมานะว่าก็เลยลองเฮ็ดเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองซิมพร้อมกันเลยครับผม กับอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม เขาบอกว่าต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง เดี๋ยวอันดับแรกเรามาสีกข้างในเบิ้งก่อนว่ามันสิเป็นหน้าตาจั่งใดพี่น้อง นี่ครับผม นี่พี่น้อง หน้าตาข้างในมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ อันนี้เป็นกล้วยดิบ กล้วยดิบชุบแป้งทอด เฟรนช์ฟรายประเทศไทยพี่น้อง <laughs> มามาครับผมจังไดกะมากินนำกันนะครับผมจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเนาะพี่น้อง มามาเอาไปลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่พี่น้องอืมเดี๋ยวลองกินแบบบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเบิ่งนี่พี่น้องยังมีเปียกมันอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเปลือกเขียวๆเลยเลยพี่น้องอืมรสชาติมันอืมแซ่บดีพี่น้อง ตอนใส่แป้งกับใส่เกลือมันเลยพี่น้อง ใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วก็มาคลุกกับอันกล้วยดิบที่เราที่เราหั่นไว้แซ่บเสยวะอืมโอ้ <laughs> เห็นแนวแปลกๆแซ่บเสยพี่น้องอืมมามาพี่น้องแซ่บเสยแซ่บเสยแนวแปลกๆอือหือโอ้ตกตกอืม อืม รสชาติเดียวกันเลยพี่น้องกับอันเฟรนช์ฟราย โอ้บัดนี้ประเทศไทยเขาสิมีเฟรนช์ฟรายประจำประเทศแล้วพี่น้อง <laughs> กล้วยดิบชุบแป้งทอด โอ้รสชาติเดียวกันเลย ลองไปเฮ็ดกินบ้างเด้อพี่น้อง อืม อืม เปียก เปลือกกล้วย อื้อหือ อื้อหือ อืม ตอนนี้ไง ใส่เลย จักสิหักแค่หยัง <laughs> อื้อหือ เขาก็เห็นเขาเฮ็ด เขาก็เปิดไปเห็นคลิปเขาเฮ็ดใน TikTok พี่น้อง กล้วยดิบกล้วยเขียวๆเลยพี่น้อง กล้วยน้ำว้า หรือผู้ใดสิเอากล้วยอิหยังก็ได้เด้พี่น้องเขาว่า แต่อยู่บ้านมันมีกล้วยน้ำว้าก็เลยเอากล้วยน้ำว้า มาหั่น แล้วก็ชุบแป้ง อื้อหือ อืมเสียงกรอบสนั่นมาก อืม เผ็ด เขาบอกว่าต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจั่งสิเข้ากันพี่น้อง หรือผู้ใดอยากกินกับ ซอสมะเขือเทศซอสพริกก็ได้เด้ แต่ว่าในคลิปเขาบอกว่าต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพะนะวะ อืม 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 ตอนนี้ไง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บักหำอาร์ตนำเด้อพี่น้องใส่เลยพี่น้อง อื้อหือ แซ่บอีหลีพี่น้องจังใดก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผมกับเมนูกล้วยดิบทอดพี่น้องกล้วยดิบชุบแป้งทอดพี่น้องเป็นเฟรนช์ฟรายส์ประเทศไทยพี่น้อง รสชาติเดียวกันเลยกับเฟรนช์ฟรายส์กับอันน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมโอ้จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อพี่น้องจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ